คุยเรื่องมะเร็งกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
การคัดกรองและการรักษามะเร็งปากมดลูก
ค่ะการรักษามะเร็งปากมดลูกนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยเป็นมะเร็งที่ระยะไหน ถ้าเป็นระยะแรกสุดเลยระยะที่หนึ่งการรักษาจะรักษาด้วยการผ่าตัด ระยะที่สองถึงระยะที่ สี่ เอ การรักษาจะเป็นการรักษาโดยการใช้ฉายแสงร่วมกับการให้ยาเคมีบำบัดค่ะ ถ้าเป็นระยะที่ สี่ บี คือมีการกระจายไปที่อวัยวะอื่นๆแล้ว การรักษาจะเป็นการให้ยาเคมีบำบัดอย่างเดียว หรือเป็นการรักษาแบบประคับประคองนะคะ การคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ ตามแนวทางของราชวิทยาลัยสูตินรีเวชแห่งประเทศไทยนะคะ ก็แนะนำให้เริ่มมีการคัดกรองที่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ หรือในคนที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนเลย ก็แนะนำให้เริ่มคัดกรองที่อายุ สามสิบ ปีค่ะ โดยที่ทำไปจนถึงอายุ หกสิบห้า ปีนะคะ ปัจจุบันนี้การคัดกรองในประเทศไทยเนี่ยมีด้วยกันอยู่ สาม วิธีหลักๆ ก็คือ หนึ่ง ตรวจด้วยเซลล์วิทยาอย่างเดียวนะคะ หรือ ไซโตโลจีเนี่ยแนะนำให้ตรวจทุก สอง ปี ถ้าเป็นการตรวจเซลล์ร่วมกับการตรวจเชื้อไวรัส เอช พี วี หรือตรวจ เอช พี วี อย่างเดียวก็แนะนำให้ทำทุก ห้า ปีนะคะ โดยในปัจจุบันนี้ค่ะ ในผู้หญิงไทยที่มีเลขประจำตัว สิบสาม หลักนะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจ primary เอช พี วี หรือตรวจการคัดกรองด้วยการตรวจเชื้อ เอช พี วี เนี่ยได้ฟรีทุก ห้า ปีนะคะ